แกมาดึงวิกฉันทำไมเนี่ยไอ้โรคจิต
ผมเป็นแล้วค่ะผมไม่ห้าค่ะ
อ๋อหรือว่าคุณกำลังจะบอกว่าฉันกระชากหนังหัวตัวเองฮะ
ทุเรศโคตรไม่แมนเลยว่ะโทษผู้หญิงอะ
ฉันผมร่วงอะค่ะเพราะว่ากินน้ำตาลเยอะเกินไปค่ะ ยังไม่ยอมรับอีกเหรออีคนจมูกคุด
ค่ะ ผมขอโทษค่ะ
แค่ขอโทษมันไม่หายหรอกนะวิกฉันพังเนี่ยเอาเงินค่าวิกฉันมาเลยนะ
ฮะ ทำไมผมต้องให้คือคุณด้วยครับฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ
นี่คุณเป็นอะไรมากไหมครับ คุณก็ให้เงินเขาไปสิ มันจะได้จบจบ
เอามาให้หมดนั่นแหละ
คุณเป็นอะไรล่ะครับ
คุณกระชากวิกฉันทำไมคะ
คุณผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เฮ้ย มึงทำอะไรผู้หญิงวะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอยู่ดีๆเขาก็ดึงวิกออกจากหัวตัวเองอ่ะผมยิ่งงงเลยครับ
ฉันผมร่วงค่ะ ฉันกินกาแฟเยอะ
คุณให้เงินค่าเสียหายผู้หญิงคนนี้เขาเลยนะ
ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ยโดนสองคนนั้นหลอกแล้วครับ ไอ้เหี้ยเชื่อผมว่าผมแอบดูอยู่อ่ะ
โง่ชิบหายเลยหลอกง่ายมาก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใจเย็นไอ้เหี้ย ผมมีแผน อะไรฮะ
กลับมาทำไมอีกเนี่ย
เรื่องเมื่อกี้อ่ะผมไม่ยอมนะครับ
ไม่ยอมก็เรื่องของมึง
คุณนึกบอกผมไหมครับผมทำอะไรคุณอ่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณตำรวจครับคุณตำร คืออะไรครับผมโดนผู้ชายผู้หญิงสองคนเนี้ยครับดึงกระโปรงออกไปอะผมเสียตัวแล้วครับคุณตำรวจเนี่ย
จริงเหรอครับ
ไม่จริงนะครับ
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะไม่จริงเลยค่ะ
อย่าไปฟังมันนะครับไอเนี่ยมันบ้า
ใช่ค่ะ
อย่าไปฟังมันนะครับ
งั้นไปโรงพักกับผมทั้งหมดนี่แหละครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ